สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับบักหล่าเจฟ Channel วันนี้นะครับบักหล่าเจฟสิพาทุกคนนะครับมาแกงเห็ดปวกแซ่บๆเนาะมาเบิ่งว่าวิธีการแกงเห็ดปวกแบบง่ายๆแต่ว่าหากแซ่บเนี่ยเป็นแนวใดเริ่มต้นจากการล้างเห็ดปวกให้สะอาดเนาะแช่น้ำเกลือเด้อแนะนำพอแช่น้ำเกลือแล้วเรามาตำเครื่องเทศเนาะก็คือเอาบักพริกบ้านนี่แหละมาตำเลยเป็นบักพริกอื่นบ่ได้เด้ต้องเป็นบักพริกบ้านอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถึงจะได้ความแซ่บความนัวนะครับหลังจากหั่นไปตั้งน้ำครับผมเอาเกลือใส่ช้อนหนึ่งตามด้วยน้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับใส่ลงไปเลยใส่ผงนัวนิดๆก็ได้นะครับผมเพื่อความแซ่บเนาะอ่าหลังจากนั้นนะครับตั้งน้ำให้มันเดือดๆเนาะเราอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งใส่เห็ดเด้ให้มันเดือดซะก่อนอ่าให้น้ำให้น้ำซุปมันมันเข้ากันดีแล้วเราจั่งเอาเห็ดนี่ลงไปอ่าเห็ดหลายๆแบบกะละมังหนึ่งว่าหั้นนี่ใส่ลงไปในหม้อนี่คราวเดียวเท่านั้นล่ะครับยุบเลยอ่าพอเราใส่เห็ดลงไปครบแล้วเนาะเราก็เอาฝามาปิดไว้อ่าให้มันเดือดคักๆประมาณจักสิบถึงสิบห้านาทีนะอันนี้ก็สิพอดีเลยล่ะเราสิได้ความหวานนะครับความนัวจากเห็ดเนาะเห็ดปวกนี่จะมีรสชาติหวานเดะอ่าแต่บางคนเพิ่นก็บ่มักเพิ่นก็เอายอดผักไส่ลงไปเพื่อตัดความเลี่ยนของเห็ดปวกมันจะออกขมๆปะล่ำๆนิดหนึ่งเนาะก็สิแซ่บไปอีกแบบเดะอ่าถ้าผู้ใดอยากลองน่ะก็ลองเบิ่งได้เนาะเอายอดผักไส่มามาใส่มันจะตัดเลี่ยนได้ดีหรือบางคนอาจจะบ่มักขมกินขมบ่ได้เราก็บ่ต้องใส่หยังก็คือเป็นรสชาติของเห็ดปวกเลยอันนี้ก็แซ่บไปอีกแบบหลังจากนั้นเพิ่มความหอมด้วยสมุนไพรเนาะมีเทิงผักขะแยงผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเราเอามาใส่เลยอันนี้สิเฮ็ดให้แกงเห็ดปวกของเราน่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับผมลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อสูตรนี้เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะเฮ็ดกินแบบง่ายๆเลยบักหล่าเจฟก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ